สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ครูปิยณีบัวอ่อนนะคะ ครูจะมาสอนวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องสารเสพติด สารเสพติดมีอะไรบ้างในระดับชั้นนี้ ติดตามชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของสารเสพติดกันก่อนนะคะ สารเสพติดหมายถึง สารใดก็ตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือสารที่สังเคราะห์ขึ้น เมื่อนำเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยวิธีการรับประทาน ดม สูบ ฉีด หรือด้วยวิธีการใดๆ แล้วทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ ดังนั้นเรามารู้จักประเภทของสารเสพติดกัน โดยแบ่งตามพระราชบัญญัติสารเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 นะคะ ได้จัดประเภทของสารเสพติดให้โทษออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ ประเภทที่ 1 เฮโรอีน แอมเฟตามีน เมทแอมเฟตามีน LSD เอ็กตาซี ประเภทที่ 2 ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคน และเมทาโดน ประเภทที่ 3 ยาแก้ไอที่มีโคเดอีน ประเภทที่ 4 อะเซติกแอนไฮไดรด์ เอซิติลโคลีน ไลเซอร์จิกแอซิด ประเภทที่ 5 กัญชา กระท่อม ฝิ่น เห็ดขี้ควาย แต่ถ้าแบ่งตามองค์การอนามัยโลกจะแบ่งออกได้เป็น 9 ประเภท คือ 1. ประเภทฝิ่น 2. ประเภทบาร์บิทูเรต 3. ประเภทแอลกอฮอล์ พวกเหล้าเบียร์นั่นเอง ประเภทที่ 4 แอมเฟตามีน ประเภทที่ 5 โคเคน ประเภทที่ 6 กัญชา ประเภทที่ 7 ใบกระท่อม ประเภทที่ 8 หลอนประสาท พวกต้นลำโพง เห็ดเมา ประเภทที่ 9 คือประเภทอื่นๆ คือนอกเหนือจากไอ้ 8 ประเภทข้างต้น ได้แก่พวกสารระเหย ทินเนอร์ เบนซิน น้ำยาล้างเล็บ ยาแก้ไอ และบุหรี่ ส่วนปัจจัยการติดสารเสพติดนั้นมีผลมาจากครอบครัว คือพ่อแม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ลูกก็จะมีโอกาสติดตามด้วย เพื่อนก็เพื่อนชักชวนไปในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นมันก็มีผล สังคมจัดงานรื่นเริงก็จะมีพวกแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้อง ค่านิยมพวกความเชื่อก็คิดว่ามันเท่ดึงดูดความสนใจของเพื่อนต่างเพศ และปัญหาสุขภาพ ก็คือพวกการใช้ยาแก้ปวด ยาแก้ไอ มันก็จะทำให้เป็นติดสารเสพติดที่แฝงอยู่ได้ สุดท้ายก็คือสื่อ พวกละครภาพยนตร์อินเทอร์เน็ตเนี่ย เวลาเราดูหนังในพวกนี้มันก็จะมีพวกสารเสพติดเอามาประกอบฉาก จากปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลกระทบต่อการใช้สารเสพติดที่มีต่อร่างกาย มันทำลายสมอง ทำให้เสียบุคลิกภาพ ซูบซีด อ่อนเพลีย ผลกระทบต่อจิตใจและอารมณ์ ก็ทำให้อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิด คลุ้มคลั่ง ผลกระทบต่อสังคม ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรม เกิดการลักทรัพย์จี้ปล้น ถ้าผลกระทบต่อสติปัญญา มันทำลายสมองก็เกิดความจำเสื่อมนั่นเอง ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงสารเสพติด โดยการไม่ทดลองเสพ เลือกคบเพื่อนที่ดี รู้จักปฏิเสธ ศึกษาหาความรู้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เมื่อมีปัญหาก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ สร้างความรักและความอบอุ่น ปฏิบัติตามบทบาทของหน้าที่ของตนเอง การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องสารเสพติดเป็น mind map นะคะ นักเรียนคงทำได้นะคะ จากเรื่องที่ครูกำหนดให้นักเรียนทำตามหัวข้อเป็น mind map แล้วส่งครูในสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ Social Distancing ต้องล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่างกัน และที่สำคัญสวมแมสค่ะ สวัสดีค่ะ